ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังสำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ
ดวงเฮง5ราศีโชคลาภลอยพุ่งชน ถูกรางวัลใหญ่ 16 ธันวาคม 67 นี้ ระวังรวยไม่รู้เนื้อรู้ตัว 1. ราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎ การงาน การเปลี่ยนแปลงมาเยือน ขอให้ราศีกรกฎเตรียมตัวไว้ เพราะการเปลี่ยนแปลงจะเกิดในอีกไม่ช้าไม่นาน แต่ไม่ต้องกังวล เพราะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนการเงิน คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง หากหวังในเรื่องของโชคลาภ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่ ส่วนด้านความรัก คนมีคู่ คุณกับคนรัก เหมือนมาจากดาวคนละดวง บางทีคุณคิดแบบนี้ แต่คนรักของคุณคิดอีกแบบ อาจจะต้องมีการพูดคุยกันเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ 2. ราศีสิงห์ การงานดวงดีแบบเอา10ล้อมาฉุดก็หยุดไม่อยู่ งานหรือสิ่งที่ชาวราศีสิงห์กำลังรับผิดชอบอยู่นั้นกำลังสำเร็จสมหวังก้าวหน้าไกลเกินความฝันอย่างแน่นอน ส่วนการเงินนั้น การเงินดีมาก ชาวราศีสิงห์มีโอกาสได้ขึ้นทำเนียบเป็นเศรษฐีคนใหม่ในอีกไม่ช้าไม่นานแน่นอน ส่วนด้านความรัก คนมีคู่ ความรักของคุณจะเป็นทั้งคู่รักและคู่ชีวิตที่คอยผลักดันช่วยเหลือส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณ 3. ราศีกัน การงาน เครื่องดื่มชูกำลัง10ขวดก็เอาไม่อยู่แล้ว ชาวราศีกันมีเกณฑ์ต้องทำงานหนัก งานเยอะ แถมงานแต่ละงานจะทำลวกๆไม่ได้ เพราะเรื่องของการทำงานต้องมีความละเอียดเป็นสำคัญ ซึ่งหลังจากนั้นจะประสบความสำเร็จ งานของคุณจะพุ่งทะยาน ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นความสำคัญ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนการเงิน เงินทองไหลมาเทมา บางท่านมีลาภแบบฟุกๆ มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่จากความเหน็ดเหนื่อยครั้งนี้ ถือได้ว่าโชคดีทั้งการงานทั้งการเงิน ส่วนความรัก คนมีคู่แม้ว่าคนอื่นจะไม่รู้ แต่คุณเองรู้สึกว่าความสัมพันธ์มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น 4. ราศีตุล การงานหากถามราศีไหนดวงดีที่สุด ตอบเลยว่าชาวราศีตุลช่วงนี้ดวงดีแต้มบุญทำงาน การงานจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองแบบเกินความคาดหมายไปหลายขั้น ส่วนการเงินนั้นมีเกณฑ์ได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ในวงการ เพราะคุณจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มากพอสมควร ส่วนความรัก คนมีคู่ คุณและคนรักเป็นผู้ใหญ่ แม้ว่าจะจุกจิก แต่ก็สามารถเอาใจใส่และเล็งเห็นถึงความรักกันและกัน สุดท้ายนี้ ราศีกุม การงาน กุศลบุญที่คุณได้ทำในอดีต เริ่มส่งผลดีในตอนนี้ เพราะอะไรที่คุณคิดว่าไม่น่าจะได้ กลับได้เกินความคาดหมายแบบงงๆ ส่วนการเงิน ยิ่งขยัน ยิ่งทำมาก ก็ยิ่งรวยมาก ชาวราศีกุมช่วงนี้ ถือว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์ร่ำรวย มั่งคั่ง มั่นคง มากกว่า 12 ราศีแล้วก็ว่าได้ ถือว่าเป็นผลดีของคุณ ด้านความรัก คนมีคู่สำหรับคู่ที่คบกันมานาน ความหวานอาจจะหายไปแล้ว แต่ส่วนทางกับความมั่นคงจะมีมากยิ่งขึ้น